อยู่ทุ่มหนึ่งของที่นี่นะครับ มืดๆ อากาศดี ก็คนเขาจะมาเดินกันตรงนี้เนาะนี่คือในบริเวณมหาลัยคนนอกเขาไม่ได้ต้องคนต้องผ่านสแกนหน้าเท่านั้นนะย้ำสแกนหน้าเท่านั้นนะเราทำซีคิวตอนนี้เป็นหอในเนี่ยเขาอยู่ในห้องประมาณสี่คน เห็นเขาบอกห้องมาสี่คน แล้วก็จะมีเนี่ยจักรยานไฟฟ้า ก็จักรยานปั่น เออนะ ก็เป็นทั้งเช่าเป็นรายวัน แล้วก็เฮ้ยรายครั้งแล้วก็รายเดือน นี่นี่คือบริเวณหอพักนะครับ ตรงนี้เป็นตึกเขาเรียกโรงแรม นะเราก็เดินเนี่ยมีไฟตลอด เมื่อเช้าเราก็หลังจากที่ลงสนามบินเสร็จแล้ว กว่าจะผ่านด่านตมได้ยากมาก เนาะ เป็นเรื่องปกติอย่าซีเรียส แล้วก็เราก็จะมาตรงนี้อ่านั่งนั่งรถ รถลิมูซีนอย่างดีอ่าผ่านดีๆนะ มาที่นี่ก็ ประมาณห้าร้อยมั้งห้าร้อยกว่าหยวนนะ เนาะ ประมาณห้าร้อยกว่าหยวน ประมาณนี้แต่ว่าหกคนนั่งได้ของเต็มแปก นี่คือเขาเรียกหอในแบบนี้ นี่ มันมีผ่านด่านเห็นไหมแต่ละคนต้องมีด่านด้วยไหม ต้องมีด่านด้วยใช่ป่ะ
อันนี้ด่านเข้าเข้าหอ
สแกน นี่เขาหอนี่ด่านเขาหออีกอันหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ถ้าถ้าอยู่หออื่นเข้ามาก็ไม่ได้อะ
หออื่นเข้าไม่ได้นอกจากคนเปิดแล้วก็โดดข้าม เพราะไม่มีคนอยู่
แต่เขาก็มี
ไม่มีคนอยู่
ก็มีคนส่องๆอยู่เนี่ยเนี่ย
เออมีคนส่องส่องเห็นไหมมีคนส่องส่องนี่
เขาก็โดนกำชับไว้
เออโดนโดนกันหน่อย หอใครหอมันเนี่ย
อืม
แต่ก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าชั้น
แล้วสังเกตจากผ้านะว่าผ้าต่อห้างเยอะมากแสดงว่าเขาอยู่กันเยอะมาก
ห้าชั้น เยอะมาก เยอะสี่คนไม่ต่ำกว่าสี่อะ ไม่ต่ำกว่าสี่
แล้วไม่รวมว่าตรงแล้ว ทางเดินนี่เขาอาจจะแขวนอีกก็ได้นะ
ใช่ใช่สองฝั่ง
ทางเดินหน้าห้อง
นี่คือหอคนจีนนี่คือธรรมดา แต่หออินเตอร์อยู่ฝั่งนั้นนู่นๆดูดีไหมไหมอุ้ย มหาลัยเดียวกันไหมเนี่ยดูดิ ตึกสูงด้วย นั่นคืออะไร
หอนอก
หอนอกด้วยเหรอ
ไม่ใช่หอนอก
หอแพง
นอกบริเวณ
อ๋อนอกบริเวณอ๋อ
คนละคนละอันอันนี้อันนี้คือคนทำงานก็อยู่
โอ้ โอ้ทำไมมันดูดี
อันนี้คือนอกรั้วมหาลัย
อ๋อนอกรั้วแซวติดรั้วเนี่ย
แต่ว่าบดบดเมื่อเมื่อเช้าบดไปนะเพื่อนบดก็มีคนหนึ่งพักอยู่นี่นะแต่ถึงมันอยู่ใกล้กันแค่นี้นะเขาต้องไปเดินอ้อมประตูเดินอ้อมอ้อม
อ๋ออยู่ข้างนอกแทน เดินอ้อมประตูผ่านสแกนหน้าเมื่อกี้นี้
เพราะว่าเพราะว่าเขาข้ามกำแพงไม่ได้
นี่ไงข้ามไม่ได้ไหม
ที่กำแพง
อ้าวแล้วถนนนี่นี่ถนนใหญ่หนูอ่ะ
พี่ไว้นี่หอนอกใช่ปะ คอนโดนี่
นี่คอนโดไหมนี่คอนโดหอนอกแบบนี้
อันนี้ไฮโซนะ
เห็นปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับ ถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับจับ
ใช่ไหม
ความเร็วเนี่ย
ทีแรกบอสตั้งใจบอสกำลังคิดอยู่ว่าเขาเขาจับความเร็วอยู่ใช่ไหม
เนี่ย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 เห็นไหมครับเนี่ยถ่ายรูปปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยจับความเร็ว เนาะ มีทุกที่
ฮะ
ห้ามขับเกินที่ในนี้น่าจะไม่เกินสามสิบอ่ะ
อะไรนะ
ตัวเลขเห็นไหมตัวเลข นี่เห็นไหม เขาบอกว่า ขับรถ สิบเจ็ด กิโลต่อชั่วโมงห้ายี่ห้าสิบห้ายี่หกเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม เนี่ย มันจับตัวเลขทั้งหมดเลยนะ นั่นน่ะ ดูดูสิเห็นไหม โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย มันจับเลขป้ายทะเบียนน่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นเลย เนี่ยป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนไหมรถคันนี้มาใช่ไหมคันนี้วิ่งใช่ป่ะ วิ่งเท่าไหร่วิ่งยี่สิบสองเห็นไหม อ่าเห็นไหม A ศูนย์สองหก นั่นอันล่างยี่สิบสองเห็นไหมอันนี้คันนี้มาดีดูทะเบียนอะไร อ่านี่นะ สามสองหกเห็นไหมสามสองหก วี ขึ้นสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยมันขึ้นเลยนะเนี่ย
อ๋อเออมันก็จะถามตลอดนะว่าเวลามันขี่มันขี่จักรยาน
มันสแกนขึ้นเลยเนี่ย เนี่ย
มันจะ
เนี่ยดูท้ายรถเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคันนู้นนะ
ไฟขึ้น
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนั้นที่เมื่อกี้ถ่ายกล้องมานะเนี่ยมาปุ๊บนะ โอ้มันละเอียดขนาดไหนอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทะเบียนอะไร สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองอันล่าสุดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเห็นไหม นี่ขนาดมหาลัยนะ เข้านอกนี่ไม่ไม่มีสิทธิ์รอด โอ้โหดูสิ ใหญ่ขนาดนั้น นี่หอนอก เห็นไหม ไป เดี๋ยวเดินไปนู่นไกลพอสมควรพอเหนื่อยแล้ว